ข้อที่ 16 นะ กิจกรรมในข้อใดต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับการใช้คลื่นเสียงน้อยที่สุด อันดับแรกการหาวัตถุที่อยู่ใต้น้ำอันนี้จะใช้คลื่นโซน่าในการหาเนาะซึ่งคลื่นโซน่าเนี่ยมันจะยิงจากเรือนะแล้วก็ไปกระทบกับวัตถุใต้น้ำแล้วก็สะท้อนกลับมาให้เราเห็นนะดังนั้นอันนี้จึงเป็นคลื่นเสียงจึงไม่ใช้ข้อที่2ก็คือการระบุตำแหน่งและรูปร่างวัตถุของค้างคาวค้างคาวเนี่ยมันก็ใช้คลื่นโซน่าในการหาเช่นเดียวกันซึ่งมันก็เป็นคลื่นเสียงนะก็เลยตัดทิ้งไปข้อที่3การหาอาหารของงูคำตอบคือข้อ3เลยเพราะว่างูเนี่ยมันหาอาหารโดยใช้คลื่นความร้อนนะมันไม่ได้ใช้คลื่นเสียงเนาะมันจะมองเห็นแบบสมมติสิ่งชีวิตเนี่ยมันจะเห็นเป็นรูปแบบของความร้อนส่วนข้อที่4การตรวจดูทารกในครรภ์อันนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงเขาใช้เครื่องอัลตราซาวด์ซึ่งอัลตราซาวด์เนี่ยก็คือเป็นคลื่นเสียงอีกอันนึงเนาะในการส่องให้เห็นแบบทารกในครรภ์นะแล้วก็สุดท้ายก็คือการสลายนิ่วในทางเดินปัสสาวะอันนี้ก็ใช้คลื่นอัลตราซาวด์เช่นเดียวกันเนาะทำในเฉพาะในนิ่วแบบก้อนเล็กๆนะใช้คลื่นอัลตราซาวด์ในการสลายให้มันแตกตัวแล้วก็ขับออกมากับฉี่นั่นเองแต่ถ้าเป็นนิ่วก้อนใหญ่เนี่ยก็จำเป็นต้องผ่าตัดอยู่ดีนะคำตอบก็คือข้อ3นั่นเอง